ภายในสวน เฉลิมพระเกียรติครับมีการจัดแสดง สวนให้ชม นี่เป็นอีกพันหนึ่งครับสี เมื่อกี้สีเขียวนี่เป็นสีม่วง เป็นพันไม้นำเข้าจากประเทศจีน สวยครับ เป็นไม้ดิน ประเภทออนซิเดียม ฟลอเรนสิบสีขาว กับเฟิร์นข้าหลวง ตกแต่งด้วย ผสมด้วยขันมณีโก สีเหลืองเป็นกล้วยไม้ สวยมากทีเดียว ขันมณีโก กำลังเบ่งบานครับสดใสทีเดียว ยังไม่เฉาเพราะว่าช่วงนี้อากาศที่เชียงใหม่นี่เย็น ข้างบนก็จะมี กล้วยไม้แฟนด้าสีชมพู สีม่วง ฟาเลนอสิบ สีชมพูสีม่วง แล้วก็อีกพันนี้ก็สี มีแต้มจุดสีลาย ตกแต่งด้วยมอสและเฟิร์นข้าหลวง นี่เป็นฟอเรนนอสิบอีกประเภทหนึ่ง เป็นลูกผสม ม่วงลาย ด้านข้างตกแต่งด้วยฟอเรนสีขาว ข้างบนจะเป็นมิกาเซ่บลู มิกาเซ่สีชมพู ภายในสวนก็จะมี ไม้นำเข้าครับจากประเทศจีนสีเหลือง มีหลายทั้งสีเหลืองสีเขียว สีส้มสี ม่วงครับที่นำเข้าเป็นพันไม้ที่หายากในเมืองไทย ปลูกค่อนข้างจะยาก จะให้นำมาให้ชมครับ ถึงวันที่2นี่กำลังจะบานครับกำลังตูมจะบาน ซึ่งถ้าบานจะสวยกว่านี้ ถ้าบานแล้วก็จะประมาณ ยังไม่บานครับ นี่คือสีเหลือง